สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฮะการติดตั้งกรองเลสแบบตัวยาวนะครับ ใส่กับรถเจ้าปอนปอนนะฮะ อ่า ปอนปอนบอกว่าแต่งเรื่อยๆนะครับ ฮะไปเจ้ากุ้ย
ใส่เลย
ไปเลย
วอกวอก
อ่าช่างตาลของเราก็กำลังแกะนะฮะ กุ้ยช่วยแกะช่างตาลหน่อย
แกไม่ให้เกะ
อ่าช่วยกันช่วยกัน
แกจะเกะคนเดียว
อันนี้มันมานี่ก่อนก็ได้ ไอ้อ่ะไปช่วยแกะหน่อย
เอามาเกะทีนะ
จำน็อตให้ได้นะเจ้ากุ้ยนะ รถเจ้าปอนปอนนะฮะช่วงนี้ก็ โอ้โห แต่งอย่างเดียวเลยนะฮะ
ไม่ใช่พ่วง
ออกไหมกุ้ย
เราดูที่นี้
ปอนปอนมันว่าจะใส่ตัวโหลดหลังดิและโหลดหน้าหนึ่งนิ้ว
เปลี่ยนโชคดีกว่า
ฮะ
เปลี่ยนโชคดีกว่า
เอาตัวนี้แหละมันเบานะกุ้ยเนาะ เมียน เดี๋ยวมุย ตอนนี้ก็มีคนมานั่งเกะกะอยู่คนหนึ่งนะฮะไม่ยอมช่วยงานช่วยการเขาก็ยังมานั่งเกะกะนะฮะโอ้
เออ คือช่างตาล
คุยกดข้างหลังก่อน กดเดี๋ยว กดไป อ่ะตานปล่อยรถคันนี้นะฮะมันจะ ลักษณะคอจะแข็งนิดหนึ่งนะครับ ปอนปอนเขาสั่งไว้นะครับว่าให้คลายคอให้ด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ แข็งเลยนะครับนี่
อยู่ตรงโต๊ะไป
นี่พอแข็งเลยนะนี่ นี่ เราจะต้องคลายคอตัวนี้นะฮะ คลายน็อตตัวล็อกแล้วก็คลาย
ไม่ต้องแล้วด้วย
น็อตตัวนี้นะครับ อ่ะ
เสียบไว้
อ่าถอนเลย
โอ้เปลี่ยนกรองเลสต้องเก็บขนาดนี้เลยนะ
อืม
แกะเยอะอะดิ แต่ช่างตาลเขาแกะจนชินหมดแล้ว
ช่างเก๊ะตายใส่
เดือนหนึ่งเปลี่ยนไม่รู้กี่รอบนะตาลนะ
มีแต่รุ่นนี้เลย
อืมมีแต่รุ่นนี้แหละ อาทิตย์นั้นเปลี่ยนติดต่อกันสามวันเลย
น้ำตาลเลยบอกพี่เก็บแล้ว
อ่า มาแล้วนะฮะ
เดี๋ยว
ช่างกุ้ยปล่อยเขา
ให้มันหาย
อ่า
ทุกการทิ้งเข้า
กุ้ยเอาเบอร์สิบมาถอดกรองนี้ออกเลย
อืม
ไปก็ที่เบอร์สิบนะ เบอร์สิบ
โอ้
กุ้ยไปสมัครเรียนกศนแล้วใช่ไหม ไปสมัครเรียนกศนแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่า
เบอร์สี่
การการศึกษาต้องมาก่อนนะ
เบอร์สี่เบอร์สิบ
ไม่ใช่มาอยู่ลอยๆไม่เรียนนะกศนเขามีปหนึ่งถึงปหกด้วยนี่ตัน ฮะ
มียันยันมหกเลยครับ
ฮะ
มียันมหกเลย
อ๋อ แต่ครูที่บ้านตะอีอ่ะเอ้ยแต่ครูที่มาหากุ้ยวันนั้นอ่ะครูเพื่อนน้าน่ะ เขาบอกให้เองไปเรียนบ้านตะอี
ไม่อยากไปเรียน
เขาให้ย้ายไปบ้านตี
กศนหนึ่ง
โอ้หนอ ไม่เรียนจะอ่านหนังสือออกเหรอ แสดงว่านี่เวลาพิมพ์มาหาลุงมาหานามีแต่พูดกับโทรศัพท์พูดกับไมค์ใช่ไหมนี่
ใช่
ฮะหำน้อย
ใช่แล้ว โอ้
นอน ฮะ
ตกกระจายเบิด
อ่ะ
อ๋อทำไมอันนี้มันมีสองอันเลย
สองแหละ
ไม่ใช่เตะน็อตตรงนู้นหมดแล้วนะ
เอาน็อตเก็บไว้ดีๆ
ไม่
ฮะมาสตาร์ทฟังเสียงก่อนก่อนที่ยังไม่ได้ใส่
กองเลด
กรองเลสดิ
รับรับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะช่วยจับหน่อย อ่ะ อ่าไป อ่ะ ได้จุลกะเลียแน่นะ อืม นี่อันนี้อันนี้ตานหันมานี่อีก
สาย
อ่าโอเค อ่าโอเค
อันหนึ่ง
อ้าวใส่น็อตมา อ่า อ่ะจับกุ้ยช่วยจับ
ขึ้นบนดี
ผมก็จริงเลย
เออ
เข้ามานี่ก่อน
พอ อืมที่นี่แหละดีแล้ว แล้วก็เป็นคนลงรถไอปอน
เบิ้ลแค่นี้แหละ
ฮะ เออยี่ห้า พอ
อ่ะลองหน่อยสิช่างใหญ่ โอ้ เสียงกรองเสียงกรองแสบหูเลยเนาะมันเหมือนบลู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 มาที่หูเลยวะ
ดังแต่กู
โอ้ อ่ะตาลองรอบหนึ่งนี่
คุยเอาไอ้นั่นออกก่อน
เอาเอานั้นออกก่อนคุยบลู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 
รถไอปอนจากรถดีๆจะเป็นทรงเชงแล้ว
อะไรส้มเช้ง
ทรงเชง
ส้มเช้ง
เชื่อไหมลูกรถไอปอนช่วยกัน
รถปอนมันไม่ทำอะไรมันทำแต่แต่งแต่สวยอย่างเดียว
โอเคยิบปั๊บเจ็บ
อ่า
พอ
ประกอบเลยทีนี้
ไปตีคอก่อน
เออ อ่าตอนนี้นะครับก็ขอลองอีกนะฮะ วันนี้ลองรถนะครับขอลองเป็นคันที่หกแล้วนะฮะตั้งแต่เช้า
ลองทุกคัน
เย็นบ่าย
อ่า มีแต่เบรกหน้านะเจ้ากุ้ยขี่ดีๆนะ ไปนู้นแหละไม่ต้องขี่เร็ว
เราอยู่รอเร็ว
กุ้ยสายลง ให้จะได้ลองก็นอนหลับแล้ว ให้จะได้ลองก็นอนหลับแล้ว
เป็นไงเป็นไง อะไรไงขึ้นมาเลย
เป็นไงบ้างพี่ ฮะ ไหนดิหนูขอหน่อยดิ อ่ะโอเค กุ้ยเอากรองไปเก็บให้เจ้าปอนปอน ปิดเครื่องเลย อ่ะโอเค ไปดูเจ้าของเข้ามาตอนเย็น
เก็บไว้ไหน
อยู่นี่
เก็บของฉันนั่นแหละเอออ่ะ
ฉันนี่มันนี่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 
โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ กุ้ยเอาน็อตมาใส่ให้หมดแล้วน็อตยังไม่ได้ใส่ตั้งหลายตัว